ไปช้อปปิ้งเหมามาอีกละ มีความสุขนำการช้อปปิ้ง เหมาเกิบมาอีกละ เป็นแบบนี้ก็งามเนาะ แล้วก็ได้แบบนี้ แล้วก็ได้แบบนี้ นี่ว่าคันส้นแบบนี้แปลว่าบ่เจ็บตีนเด้ ได้แบบนี้ แล้วก็ได้เกิบอ่าอ่าเกรดนี่ มาสามคู่ มักนี่เอาทุกเอาทุกสีเลย สีดำ สีทอง สีขาว แล้วก็ได้กระเป๋ายี่ห้อยูเกรดนี่แหละมาอีกสองหน่วยเอาไปพายลิ้นตอนไปเมืองจีน เบ้าอย่าสิว่าว่าคุยเด้อลุยนี่เบื่อไว้ลุยพาดอกพาด้า ลูกซื้อให้บักหลายๆอยู่ในตู้ ผัดบะหมักแบบจังซี่ งามบ่ ตัวแดงนี่ก็งามนี่นะ
มันแตกมันรอการ ชันสูตรนะคะทุกคน
เอาได้เบิ่งดีๆเนาะ เท่ากัน เอ้ยเท่ากัน อันนี้ ตัวแดงเป็นจังซี่ อันนี้ตัวดำ อันน่ะ ซื้อไปพายลิ้นอยู่เมืองจีน พายเบื่อๆแล้วก็ให้คนใส่ คนใส่ของลูก แล้วอันนี้ก็ อันหมอนแบบที่ว่าเขานั่งโยนน่ะนะใส่ ซื้อสามอัน แล้วก็อันนี้เป็นทุใส่เครื่องแต่งหน้า อันนี้ก็ ผ้าอันอิงหมอนอยู่เทิงโยนคือกัน แล้วก็ได้เวลาเขาทาเล็บนะ ให้ให้เฮ็ดให้เล็บแห้งนี่ กล้องแบบนี้ อันนี้สิซื้อเอาไปฝากฝากหมู่ นี่ซื้อสองกล่อง นะ หมู่กับแม่นอันคนรับไส้ของลูกกันแหละ นิสัยดีก็เลยซื้อไปฝาก แล้วอันนี้ก็นวด นวดขา นวดขาตอกขาโต้ให้ให้จอย ซื้อสองกล่อง ซื้อสองกล่องนะ จะไปแจกหมู่ ของมื้อนี้ได้มา ชีวิตคนเฮาสิมีหยังเนาะ มีเงินก็ต้องใช้ใช้ใช้ ช้อปปิ้ง แล้วอันนี้ก็เป็นเมาเซเอลอีก เมาเซเอลมาใส่ บ่ฮู้ว่าปีนี้มักใส่เซเอลทุกเทื่อบ่ได้มักเด้ เมาเซเอลบ่ต้องมาแปดเส้น ผัวนี่ก็ใจดีใจดีเมียสิซื้อเส้นหนึ่งสองเส้นบอกว่าเอาหมดทุกสีว่าซั่น ยังมีอยู่นี่อีกได้นี่ทั้งลุมนี่ยังบ่ได้เมียนเด้อ เกือบอยู่ตารางบ้านน่ะเต็ม